และเฮือนนี่มันสิทันอยู่บ่ตามเป้าหมายที่เฮากำหนดไว้
ก็ ย้านบ่ทันอยู่
เอาว่าสิขึ้นปีใหม่หั้นใด
แม่น
สิได้ขึ้นอยู่นี่
<laughs> ย้านบ่ได้ขึ้นอยู่
เอ้า
<laughs> ย้านบ่ทัน
ว่าไปอีกแล้วบาดนี้ คือว่าแนวนั้น สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่านานพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเฮาบ่ได้ เข้ามาเยี่ยมยามเนาะ ทาง บ้านสาวพรพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านสาวพร สาวแม่ห้างลูกหนึ่งหั่นแหละเนาะที่ว่าเฮา ทำหน้าที่ เป็น สะพานบุญหรือว่าสะพานหลักให้ทาง ป้าใหญ่ใจดีเพิ่นทางฝั่งไทยหั่นแหละเนาะ ที่หลายๆคู่หลายๆคนก็ ให้ความสนอกสนใจอยู่ในตอนนี้ก็อยากฮู้เพิ่นก็อยากฮู้ว่า แม่นผู้ใดเนาะที่เข้ามา support สาวพรเนาะจังซั่นจังซี่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะมันก็มีทั้งคอมเมนต์ ทั้งด้านบวกและก็ด้านลบว่าซั่นซะ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือต้องใช้เวลา เวลาเป็นสิ่งพิสูจน์เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะคือต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าซั่นซะ ตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเขาสิมาอัปเดตเบิ่งว่าเฮือนเพิ่นน่ะสาบแล้วบ่โบกแล้วบ่นะเนาะ อีหยังคือสาบอีหยังคือโบก <coughs> เพราะว่ามันเอิ้นบ่คือกันพี่น้องเอ้ย บ้านเฮานี่สิเอิ้น โบกบางบ่อนกับบางบ่อนก็สิเอิ้นสาบเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือแบบ <coughs> จุดประสงค์หลักๆเนาะแล้วก็ เป้าหมายที่ว่าเพิ่นตั้งไว้นะก็คือแบบ เพิ่นสิขึ้น ให้มันทันก่อน ปีใหม่ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยสิขึ้นในช่วง ในเดือนนี้แหละ ก่อนปีใหม่ว่าซั่นเนาะสาวพรน่ะตามที่เว้ากับเฮาในคลิป ก็บ่ฮู้ว่า สิทันหรือบ่ทันนะเพราะว่า ตอนนี้มันก็ วันที่เท่าใดแหละ18 19เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ วันที่18 19ล่วงเลยเข้ามาแล้ว หน้าเฮือนเล่าอันนี้นะได้มีการวางท่อ เนาะ ได้มีการวางท่ออยู่ได้พี่น้องเอ้ย ดินที่ว่าเพิ่นสร้างมานี่นะเฮาก็คิดว่า สิเอาเข้าไปถมอยู่หน้าเฮือนบ่แม่น แล้วมาถมท่อหรือว่าวางท่อเนาะ ตอนนี้ก็ สร้างเขาเจ้ากากำลังโบกอยู่ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะ เฮ็ดหยัง เมื่อกี้เว้ากับสาวพรว่าเราเฮ็ดหยังอยู่หั่นเรายืน ยิ้มยืนหัวกับผู้ใดอยู่หั่น หอมปิ้งเป็ดอยู่ไสนี่ไผปิ้งเป็ดอยู่ไส คือหอมปิ้งเป็ด ก็ทำเลดีได้พี่น้องเอ้ยเฮือนเราน่ะ เนาะเพราะว่าติด ถนนใหญ่เลยหั้นนะ เนาะ ตอนนี้สร้างก็กำลังโบกอยู่ข้างในพู้นแหละเนาะ ทีมงานสร้างมันกำลังโบกอยู่ เดี๋ยวสิเข้าไปข้างในก่อน <coughs> โอ้ย คือว่าเฮ็ดดีแท้อันนี้ ไปเข้าทางนั้นพู้นแหละบ่เข้าดอกทางนี้ โอ้ เอาโต๊ะมาขายอีกโอ้คืองามแท้สุดในใดนี่เบิดนี่ ขายต่อบ่ ข่อยสิซื้อเอานี่ขายต่ออยู่บ่ ข่อยสิซื้อเอานี่ขายต่ออยู่ เท่าใด เท่าใดเว้ามาดูราคา เขากำลังสิอ่อนเลยได้นี่เท่าใด เท่าใด ฮะ เว้าดูหาอยากฟังราคาเด้ เบิดนี่ใดเอาคือถูกแท้ โอ้ย2 ล้านปลายหนึ่ง จ้าพี่น้องเอ้ยเข้ามาทางนี้แหละเนาะ ลูกมันใหญ่ไปแล้วมากันดิ
มาจะมาน้อยเป็นมาใหญ่มาอีก
ไอ้ แม่สาวพรนี่บ่ทันได้ออกคลิปจักเทื่อได้เนาะ เพิ่นอยากออกอยู่บ่ อยากเข้ากล้องอยู่ หึ
บ่นะว่าบ่เป็นนะ
สิเข้ากล้องอยู่บ่ เอาเปิดกล้องอยู่ได้นี่
<laughs> เอาสบายดี
<laughs> อ่ะเด้อสบายดีจักเถื่อเนาะว่าได้มาเห็นแล้วก็สบายดีพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีสาวพร อ่ะ มื้อนี้คือแต่งตัวแบบ ไปทางไหนบ่นี่มาแต่ไสบ่
บ่ได้ไปทางใดอยู่เฮือน
หึ
เด้
อยู่เหือนนี่แหละสิไปทางใด
โอ้ เป็นแบบเป็นจับกังเนาะภาษาไทยอะไรแบบคนขี้ดินบ่หรือว่าจะถมถ่อเองบ่
เก้
น้อยเดียวนึงดอกเพิ่นรถอัน
อ๋อ แก่ขี้ดินไปใส่
รถมาส่งอันสายเพิ่นบ่ได้นะ
อ๋อ อันนี้ฮะกระโบกข้างในเนาะ
แม่น
โอ้ฮะได้พี่น้องไว้สร้างฮะกระโบกข้างในเฮาบ่เข้าไว้ดอก
บ่เข้า
บ่เฮาบ่เข้าเด้
บ่เข้าอีก
เออฮะได้พี่น้องเอ้ย หากระโบกข้างใน จักสิแล้วบ่มื้อนี้สร้างสิแล้วบ่สร้าง หาก็แล้วแต่ห้องนี่ จักมื้ออันนี้นะสร้างเฮ็ดนะ
หลายมื้อแล้ว
แต่บุรพาโบกบอกมาได้มันสิ
มันบ่แห้งบ่มันบ่แห้งเนาะ
โอ้แบบ คนมาบ่ครบบ่หรือว่าแนวใด ปกติน่ะเพิ่นเฮ็ดกันจักคน
ก็ แล้วแต่มื้อเพิ่น
หากลูกเขยเพิ่นน่ะ
คนงานแบบว่า มีงานหลายนะงานดองงานนั่นว่าเวียกหลายเพิ่นก็หยุดนำ
อ๋อหากลูกเขยน่ะบางทีก็บ่ได้อยู่บ่
แม่น
คือเวลาอยู่
มีแต่วันเสาร์วันอาทิตย์นั่นแหละอยู่
โอ้
กับมื้อใดว่างแล้วก็มาซอย
ก็ไปการ เนาะ
โดย
คนมีอาชีพก็แนวนั้นแหละเฮ้ย
<laughs>
เนาะก็ต้องไปแหละวันเสาร์อาทิตย์น่ะได้อยู่ซอยพ่อเฒ่าแหน่
โดย
แบบ ผสมปูนหิ้วปูนหิ้วหินพี่น้องเอ้ยแต่วันธรรมดาก็เจ้าบ่ เป็นคนแบบผสมปูนกอยปูนอิหยังนั่นนี่
แม่น ก็ซอยกันนั่นแหละ
เจ้านายกกระสอบปูนได้อยู่บ่
บ่ได้แล้วคันหามได้อยู่ <laughs> แม่นสองคนได้อยู่
หามได้อยู่สองคนแม่นบ่ คิดว่าจักมื้อสิแล้วนี่ หึ
บ่ฮู้นำช่างเพิ่นแหละ เพิ่นก็มือมันแห้งก็แล้วไว้มือบ่แห้งก็
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
<laughs> กินตำบักหุ่ง
บ่เป็นตาบ่มีแฮงได้กินตำบักหุ่ง กับแกล้มได้แม่นหยัง
ทอดไข่ทอดหยังนี่แหละ
ทอดไข่กับตำบักหุ่ง บ่เป็นตาบ่มีแฮงผสมปูนแท้ และเฮือนนี่มันสิทันอยู่บ่ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้
ก็ ย้านบ่ทันอยู่
เอาว่าสิขึ้นปีใหม่หั้นใด
แม่น
สิได้ขึ้นอยู่นี่
<laughs> ย้านบ่ได้ขึ้นอยู่
เอ้า
<laughs> ย้านบ่ทัน
ว่าไปอีกแล้วบาดนี้ คือว่าแนวนั้นเนาะ แต่ตาสะออนลูกไม้นะพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีย้านบ่ทันปีใหม่ซ้ำบาดนี้ สาเหตุที่มันล่าช้านี่เป็นญ้อนหยัง
บางทีก็แบบระโบกแบบว่ามันบ่แห้งบ่ทันหั้นนะคันเราสิปัดสิหยังก็เราว่าย้านมันแตกเราว่า
อ๋อ กับแบบ มันมีงานหลายนำบ่ในบ้านนี่บ่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดประจำ
แม่น แม่น
อันนี้คืออย่าง เอาอย่างไวสุดก็คือได้มื้อละพาบ่ว่าซั่นซะแบบสาบหั้นนะพี่น้องเอ้ย
อัน บางมื้อก็
ได้มื้อละหน้า
สองพาพาหนึ่งสองพานั่นแหละ
โอ้ มื้อละพาสองพา มันก็เลยเฮ็ดให้ล่าช้าเนาะ
โดย
เฮ็ดแนวใดซะตั้งเป้าไว้ว่า สิได้ขึ้นก่อนปีใหม่
หรือว่าแล้วแต่พวกทางในก็จะขึ้นกาขึ้นหลังอันนี้พวกกำลัง
โอ้
นะ พวกทางในแล้วเราจะขึ้นทางนอกคือพวกกำลัง
โดยแบบขึ้นเอามื้อเอายามมันซื่อๆแม่นบ่
โดย
คันสิเฮ็ดแนวนั้นก็ได้เนาะ แต่เราสิขึ้นเอามื้อเอายามก็ได้ แล้วในกรณีแบบนี้นะมันสิได้ใส่บ่ซะพวกบงพวกบานประตูน่ะ
บ่ทันก็บ่ได้ใส่แล้วเนาะ
เอ้าป้าพิจารณาเด้อป้าเอ้ย บ่ทันก็บ่ได้ใส่เด้อว่าซั่น ครับ แต่ว่าราคานี่ คือแบบรู้เลยแหละพี่น้องเอ้ยราคาบานอิหยังนี่แหละรู้ไปเบิดแล้วราคาก็ดี แล้วก็แจ้งทางเงิน ป้าใหญ่เพิ่นไปแล้วเราก็รู้แล้วแหละ ว่าซั่นซะ คันบ่ได้ขึ้นปีนี้เด้ซะปีหน้าก็ขึ้นได้บ่
ก็ คิดว่าบางทีก็แบบ ใกล้สิฮอดสงกรานต์ก็ได้แล้วมั้งเนาะ
ใกล้สิฮอดสงกรานต์
แม่น
เดือน4ลาวบ่
แม่นเดือน4แล้ว
ก็ยังขึ้นได้เนาะ
โดย
คันว่าฮอดพุ่นน่ะโหมันอาจจะแล้วเบิดนั่นแหละ ทางนอกทางในแล้วก็ทางหน้าที่ต่อไปก็น่าสิแล้ว พี่น้องเอ้ยเราคิดว่านะคันว่าเพิ่น อดใจรอเอาแบบว่ามัน สำเร็จเลยแบบว่า 80-90% แนวนี้นะ ถึงว่าห้องน้ำเรือนครัวเฮานี่บ่ทันได้ก็ แต่ว่าบ้านหลังใหญ่นี่แบบ มันแล้วทั่วหั้นนะ ก็สิได้ขึ้นอยู่ ตามที่ เพิ่นวางโปรเจกต์ไว้ว่าซั่นซะ ก็หลายมื้อแล้วบ่ได้เข้ามาก็มื้อนี้เลยแบบ เข้ามาอัปเดตแล้วก็มาเซิร์ฟๆเบิ่งแหละเพราะว่า ทางป้าเพิ่นก็อยากรู้คือกันว่า ทางบ้านสาวพรนี่ เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วฮอดขั้นตอนใดแล้ว ว่าซั่นซะ ก็หากะโบกข้างในพี่น้องเอ้ย โบกข้างในก็ยังบ่ทันได้แล้วดอกจักได้จักหน้าเลยข้างในก็ดีจักได้จักห้องเลย
ก็ ยังสองพายังบ่ทัน
สร้างเพิ่นก็ มีแต่สร้างรุ่นอาวุโสพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้มีสร้างแบบ ผู้หนุ่มผู้น้อยนี่มีแต่รุ่นอาวุโสแบบว่า เก่งกล้าว่าซั่นซะพี่น้องเราก็แบบประสบการณ์หลายหั้นแหละ สร้างใหญ่ว่าซั่นซะว่าง่ายๆซะ มีแต่รุ่นสร้างใหญ่ ก็สิได้มาตรฐานนั่นแหละเราก็ เฮ็ดมาให้หลายหลังแหละเฮือนก็ส่วนมากก็เฮือนลูกๆก็สิมีแต่ฝีมือเราแหละเนาะ
โดย
มันก็ แต่ว่าพวก ปูนพวกอิหยังหินทรายอิหยังก็พร้อมเบิดแล้วแม่นบ่
โดยพร้อมแล้ว
พร้อมเบิดแล้วแต่ว่าสร้างหั้นแหละเนาะก็สร้างก็สิสร้างนำสร้าง ว่าซั่นซะเพราะว่า มีแต่สองคนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็บางทีบัด มีงาน ดงงานดองในบ้านนี่ก็หยุดไปนำแล้วก็บ่ได้เฮ็ด คันว่าโบกผู้เดียวเราก็เฮ็ดอยู่บ่ คือพ่อเจ้าก็เฮ็ดคือกันเนาะ
เฮ็ดผู้เดียวก็เราเฮ็ ดก็ได้พาหนึ่ง
แม่นมันก็สิช้าแหละเนาะ
โดย
เพอเฮือนเราบัดสูงอะนะพี่น้องมันผาใหญ่อีก มันก็เลยบ่ไปบ่มา ก็บ่เป็นหยังแหละค่อยเฮ็ดไป ว่าซั่นซะ ตามกำลังคนเฮาหั้นแหละ เจ้าบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่บ่ได้ไปเลย
คือสิบ่คิดเนาะว่าข้อยสิเข้ามามื้อนี้เนาะ
ก็บ่ได้คิดเลย
บ่ได้คิดแล้วก็บ่ได้บอกอีกว่าสิเข้ามาคือกันเฮาก็ดี เพราะว่า บ่ได้มาก็หลายมื้อแล้วบางคือมื้อน่ะมาก็แบบ ผ่านไปนะได้แต่เลี้ยวเข้ามาเบิ่งซื่อๆบางทีเจ้าก็บ่ฮู้ดอกว่าข้อยมา แบบว่าข้อยบ่ได้ ให้เสียงได้แบบรีบไปรีบมาหั้นนะ มาแบบบ่บอกนะพี่น้องเอ้ย บางทีเราก็บ่ฮู้โตดอก แบบออกมาจอบๆเบิ่งอยู่ เด้ ข้อยมาจอบๆเบิ่งอยู่แบบ บ่ให้ฮู้โตหั้นนะ <laughs> ได้เฮือนพ่อเฮือนแม่เราพี่น้องเอ้ยหลังเก่า เนาะ ไผสะนอนอยู่นี่น่ะสาวพร
ก็เพิ่นก็ให้น้องเคยนอนกับน้องสาว
เอ้าเขาเจ้าบ่มีเฮือนเขาเจ้าเองบ่
ยัง
โอ้คนนี้ยังบ่มีบ่
โดย
น้องเคยผู้ที่ว่าเป็นทหารน่ะบ่
โดย
โอ้ยังบ่มีเนาะ นี่แหละหลายคนก็ กำลังเป็นที่จับตามองอยู่ เจ้าก็พอฮู้อยู่บ่ไอ้ ข่าวเดี๋ยวนี้นะที่กำลังเป็นกระแสกันแบบ กระแสดราม่านี่หั้นนะ ก็พอฮู้อยู่บ่
ข่าวอีหยังบ่ฮู้แล้วข่าวอีหยัง
เอาข่าวแบบ ชาวลาวบ่าวไทยนี่แหละอิหยังประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ก็พอฮู้ข่าวเห็นข่าวอยู่แล้วว่า
ก็เห็นอยู่แต่ว่าเรา
แบบมันมีกระแสดราม่ากันแบบเขาเจ้าแบบผิดหวังหั้นนะอกหักอิหยังแบบ
อ๋อ ก็เห็นอยู่คร่าวๆอยู่แต่ว่าเราก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งนะ
ด้วยความที่ว่า แม่นด้วยความที่ บ่เข้าใจกันนั่นแหละ
อ๋อ
ว่าซั่นซะไปกันบ่ได้อิหยังประมาณนี้
อ๋อ
เอาแบบผู้มาวางสินสอดเป็นแสนก็มีแหละคืนสินสอดกันเป็นแสนก็มีหั้นนะแบบนี้ก็มี
อ๋อ
แต่ว่าเราก็บ่ฮู้ดอกเราบ่ได้เข้าไปเบิ่งอันนี้ก็บ่ได้เข้าไปติดตามแต่ว่าเห็น เขาคอมเมนต์มาหั้นนะ
อ๋อ
แต่ก็บ่ได้ติดตามก็เลยบ่ฮู้ สาเหตุที่แท้จริงว่ามันเป็นแนวใด <coughs> และก็หลายคนก็กำลังติดตาม สาวพรอยู่คือกันว่าซั่นซะ <laughs> ก็กำลังติดตามและก็ให้ความสนอกสนใจเจ้าอยู่ตอนนี้ก็ดี ลูกชายไปโรงเรียนบ่
โดย
ลูกชายไปโรงเรียน ลูกชายเราไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย โอ้มีมังหุงสุกเนาะมามื้อนี้เนาะ คือบ่ลงจักเทื่อซะต้นมังหุง
ยังบ่แล้วเลยก็
อ๋อหรือว่ารอให้มันสุกก่อนบ่
ปล่อย
รอให้มันสุกก่อนเนาะ
เอาบัดเดียวเลย
แล้วตอนนี้ก็จะเอาลง
อ๋อ
ยังโดดอยู่
โดย เดี๋ยวเราสิไปส่องเบิ่งข้างในก่อนจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปสาวพรจะมาพี่
จ้างเขามาใส่บานประตูไม่เลยค่ะ
ไผมาขังนกไว้ให้หยังอันนี้ <laughs> มันเว้าอะไรบ่นกเจ้าฮะ
เอิ้นแต่แม่ซื่อ
เอิ้นแม่เลย
แม่น
สาวพรสอนให้เอิ้นแม่บ่จักเนาะ แม่แม่นี่บ่จัก
เข้าไหนบ่
บ่เข้า เบิ่งซ้ำนี้ก็พอละ อันนี้บ่ของอาหารว่างสร้างกิน
<laughs>
อาหารว่าง เป็นตาสิสวงวะสวงวะแท้อาหารว่างเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปไอ้นี่เอ๊ะ สำคัญกับลูกชายข้อยเลยกำลังคันแม่นว่าอยู่นำกันนี่ยันได้ตีหัวกันอยู่
จำ
กำลังดื้อคือกัน โอ้ยความฝันแล้วก็ความหวังสาวพรว่า อยากให้ได้ขึ้นก่อนปีใหม่ ก็สิได้เลื่อนออกไปแล้วว่าซั่น เพราะว่ามันบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ย มันบ่ท่วงบ่ทันก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะคันว่าสิขึ้น ตั้งใจว่าสิขึ้น แบบเอามื้อเอาวันเอาฤกษ์งามยามดีมันก็ได้อยู่แต่ว่า มันก็ มันบ่ทันนั่นแหละพี่น้องเอาง่ายซะมันก็บ่คักนั่นแหละ บัดสิ คือพื้นนี่ก็ยังแบบ สิได้มาเก็บงานสิได้มาปูกะลอกกะโลอีกหั้นนะมันก็เลย มันสิเปื้อนพี่น้องเอ้ยเอาง่ายๆซะ เพราะว่าในกรณีแบบนี้นะเรือนเราน่ะเคยเจอมาแล้ว แบบ ปูกะโลแหละแบบสร้างมาสาบปูนหรือมาเฮ็ดหยังนำหลังแล้วทาสงทาสีแล้วพื้นมันก็เป็นกระด้างกระดาวหั้นนะ มันบ่งาม เบิดรถเบิดหินจักสอบแหละจักรถแหละนี่สาวพร
หินน่ะรถหนึงหินน่ะ
โอ้ทรายนี่มาเพิ่มแล้วบ่นี่
แม่นมาเพิ่มมื้อเช้านี่
โอ้ มีแต่ทรายมาเพิ่มเนาะ
โดย
อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ดอกว่า เพิ่นสิแล้วมื้อใดเนาะสำหรับว่าโบกว่าสาบนี่ก็ดี
โดย
จักหน้อยนี่บัด มีแต่เวียกแต่งานนี่แฮ่งเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปอีก
แม่นแบบ เริ่มแบบว่ามีงานหลายแล้ว
เริ่มแล้วอย่างน้อยนี่ก็ดี ก็สิได้หยุดไปอีกเพราะว่า อีกอย่างก็สร้างในเรือนแหน่ครับ อีกผู้หนึ่งนี่เพิ่นก็อยู่ในบ้านนี่บ่
แม่นอยู่ในบ้านนี่แหละ
เราก็ไปเวียกของเราแล้วก็มันก็คือกันไปแหละเนาะ สมมุติว่ามีแต่พ่อสาวพรผู้เดียวนี่เราก็ เบิดมื้อเราก็สิได้อยู่หน้าหนึ่งหรือว่าแผงหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ แผงบักใหญ่ ก็ต้องมีผู้ซอยแล้วอีกนี่ผสมปูนกอยปูนให้เรา ถ้าได้เฮ็ดผู้เดียวโอ้ยเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนี่ บ่รอด จักหน่อยสิ <laughs> ได้นอนนวดกันอีก <laughs> เจ้าหิ้วปูนได้บ่ยกขึ้นหาห้าน
ได้
มาสูงๆหั้นใด
ได้อยู่
ยกขึ้นให้เลยบ่
แม่น
โอ้โธ่ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยบักสูงๆหนึ่งมาเพิ่นขึ้นง่อยเนี่ยก็ดี ท่วมหัวยื่นมือเอาพุ่นน่ะ เพราะว่า ผามันสูงเนี่ยเราต้องต่อมาขึ้นไปสูงๆจังได๋ก็มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยเอ้าเจ็บเด้อฮะเจ็บเด้อฮะเจ็บเด้อฮะเนาะ
เจ็บบ่
จังได๋ก็ลุ้นกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะลุ้นเป็นกำลังใจให้เพิ่นต่อไปเนาะจังได๋ก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้ทางสาวพรมื้อนี้บ่ได้มีแนวมาเซอร์ไพรส์เด้อ
อย่าดื้อ โดย <laughs> มาหาก็ดีใจแล้ว เห็นว่าเงียบหายไปดนแล้ว
<coughs> แม่นมื้อนี้บ่มีแนวมาเซอร์ไพรส์มื้อนี้ มื้อนี้บ่าวลาวพาเพลินนี่บ่ได้มีแนวมาเซอร์ไพรส์สาวพรพี่น้องเอ้ยเนาะอดใจรออีกจักหน่อยว่าซั่นซะอดใจรออีกจักหน่อยจะได้ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
ก็สิบ่รบกวนหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเว้าไปหลายมันก็บ่มีคำเว้าเนาะสิเว้าหยังสิเว้าไปหาขุดกระปูหาขุดกบไปมันก็บ่แม่นแนวได้พี่น้องเอ้ยเนาะเว้าไปหลายก็บ่มีคำเว้ามื้อนี้ก็มาอัปเดตเฮือนลาวหั่นแหละก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนก็ขอบบุญขอบคุณทางป้าใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะที่คอย support แล้วก็ดูแลอยู่ตอนนี้แล้วก็จุดนี้อยู่ว่าซั่นซะเนาะจะได้ก็สู้เป็นกำลังใจทั้งสองคนเพิ่นเนาะก็อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อก็บ่เป็นหยังเนาะคันว่าขึ้นบ่ทันก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย <laughs>
เอาไว้ปีหน้าปีในหรือว่าปีใหม่ก่อนสงกรานต์หรือว่าในช่วงเดือน4ก็มันอาจจะสำเร็จไปกว่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเดินทางความฝันกำลังเดินทางเนี่ยกำลังก่อสร้างพี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอาไปแล้วสบายดีสะพรสบายดี
โดยสบายดี
โดย